สิ้นลำปางอ่ะมีความพิจิตรพิสดารมีความหลากหลาย มีเทคนิคการใช้เทคนิคอย่างนี้เยอะมากครับ ถ้าสมมติว่ามันบ่มีการจกแต่เนี่ยมันหายปิกหายไปหมดเนี่ยมันก็จะน่าเสียดายขนาด และแถมอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือลายลำปางจะมีการคิดลายใหม่ๆ ขึ้นมาตลอด ค่อนข้างจะมีความหลากหลายของลาย
ผ้าตีนจกลำปางค่ะเขามีความพิเศษตรงที่ว่าเราจะสังเกตได้ว่าในแต่ละผืนเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนสีหรือเปลี่ยนลวดลายเนี่ยตามอิสระในความรู้สึกของช่างทอผ้าณโมเมนต์นั้นเนาะ
สิ้นตีนจกลำปางอ่ะชอบมีแถวพิเศษขึ้นมาหนึ่งแถวที่ลายที่มันมาเหมือนเปิ้ลนะครับ
หันผ้าเก่า
มีความพิเศษของเปิ้ลเนี่ยครับบ่ค่อยบ่ซ้ำกันอย่างของเจียงใหม่อ่ะชอบมีแถวที่1ลายหลักลายแถวที่2แถวที่3บางทีก็เหมือนกันเนี่ยครับแต่ลำปางจะมีลายบางทีลายนิ้วๆน้อยๆแค่แถวเดียวโดดขึ้นมาอยู่1แถวนะครับ แล้วก็แถมอย่างหนึ่งลักษณะของซิ่นลำปางชอบมีการเปลี่ยนลายภายในผืนเดียวกัน หรือว่าตรงหัวซิ่นเป็นลายหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เปลี่ยนมาเป็นแถมลายครับ
เขาเนี่ยนอกจากที่เขาจะมีอิสระทางความคิดแล้วเนี่ยเขายังเป็นผู้ประยุกต์แล้วก็ปรับปรุงลวดลายเนี่ยให้เข้ากับฝีมือของเขาเองทำให้เวลาสวมใส่เนี่ยมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะ
อู้ถึงว่าซิ่นตีนจกนี่ จะฮู้จักก่อนที่จะมาต่อผ้าเป็นเนาะ สักประมาณอายุสัก7-8ขวบเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นไปฝึกสานตะกร้าหรือว่าสานซ่านี่กับตาเนาะคนที่เป็นตาเนี่ยเปิ้นเคยเห็นทวดเปิ้นต่อเนาะตีนจก ที่บ้านเนาะอยากก็จำมาตลอดเนาะแล้วก็ทอออกมาเนี่ยซิ่นตีนจกเนาะเฮามาเห็นเนาะเป็นเรื่องเล่าบ่ได้เพราะว่าซิ่นตีนจกสมัยแต่ก่อน ถ้าว่าคนที่ทอตายเนาะมันก็จะเอาเผาไปด้วยเนาะ เพราะว่าตั้งบ้านเพิ่นมีความเชื่อว่าต้องเผาผ้าไปกับคนตาย เพราะว่าสมัยแต่ก่อนมันบ่มีไฟฟ้าแต่ว่าผีมันดุมากคือมาเป็นตัวๆเลยเวลาเผาศพเสร็จแล้วก็ต้องนอนในมุ้งเนาะเพราะว่าผีเข้าในมุ้งบ่ได้เป็นเรื่องเล่าของแต่ก่อนเนาะ
ลายขันดอกนะเจ้า อันนี้จะเป็นขันดอกขันดอก แล้วก็จะมีนกตัวนะเจ้า ตัวนี้เป็นหางสะเปากู้ ตัวนี้จะเป็นฝ้าย เป็นฝ้ายที่เรา ปั่นขึ้นมานะเจ้าเนาะ เพราะว่าคนแตะกอนนะปลูกฝ้ายเอง แล้วก็ปั่นฝ้ายเองนะเจ้าเนาะ แล้วก็มาย้อม
พื้นนี้จะเป็นผ้าซิ่นตีจกลำปางโบราณเนาะอายุจะประมาณ น่าจะ100ขึ้นเนาะ120 150 ปีเนาะ พื้นนี้จะทอด้วยฝ้ายผ้าโบราณเนาะแล้วก็มีไหมผสม อย่างสีเหลืองนี่เนาะสีเหลืองนี่ก็จะมีสีเหลืองแล้วก็ สีอ่อนๆนี่จะเป็นเส้นไหมเนาะลายแรกๆนี่ก็จะมีลายเกล็ดงูเหลือมเนาะลำปางจะฮ้องว่าลายเกล็ดงูเหลือมเนาะแล้วต่อไปนี่ก็จะเป็นลายโคมขัน
พิเศษตอนที่ว่าคนรุ่นก่อนนี่ อย่างถึงออกแบบออกสีได้เก่งเข้าออกสีเข้ากันอะ
พอเราถอดลายปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้โปรแกรมในการถอดลวดลายผ้า แล้วก็ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่พูดถึงเนี่ยก็สามารถที่จะมาเสริม ลวดลายที่หายไปได้ด้วยนะคะแล้วก็ทำให้ลวดลายเนี่ยสมบูรณ์นะคะเก็บเป็น digital file ไว้ในอดีตนะคะ คนที่เป็นช่างทอหรือว่าเจ้าของภูมิปัญญาเนี่ยเก็บลวดลายผ้าเนี่ย เป็นผ้าต้นแบบ แล้วก็ใครจะทอก็เอาผ้านั้นไปวันหนึ่งผ้าชำรุด ผ้าสูญหายผ้ามีราขึ้นนะคะผ้าถูกไฟไหม้ลายก็ไม่สมบูรณ์แล้วก็หายไปอีกผ้าหายก็หายไปเลยนะคะภูมิปัญญานั้น ต่อมาคนก็มาถอดลงสมุด ตารางกราฟนะคะ วันดีคืนร้ายสมุดก็หายอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยก็มีนักออกแบบมี นักวิชาการ ร่วมกันแล้วก็ปรับใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็ มา save เป็น digital file ไว้นะคะก็ทำให้ส่วนนี้รวบรวมภูมิปัญญาต่างๆไว้ได้
มดจะดูสิ้นของสัปปะตองครูก๊อบจะดูสิ้นของลำปางครับ พอเราเอามาดูกันมันก็บางทีก็มีลักษณะที่คล้ายๆกัน ในบางลวดลายครับแล้วก็มีการแกะมาเรื่อยๆครับก็คือจริงๆแล้วด้วยพื้นฐานที่เคยต่อนะครับเนาะเราก็จะรู้ว่าหนึ่งลายที่มันขัดกันท่านะที่เรามีการปื้ดลายขึ้นมานะครับก็คือหนึ่งตาหนึ่งตาคือหนึ่งดอทใช่ไหมครับเกิดหนึ่งลายแล้วก็ เรามาแกะลายครับมันจะมีอยู่สองลักษณะก็คือแกะลายจากแค่รูปภาพ ภาพเก่าแหมวิธีหนึ่งก็คือแกะลายจากสิ้นที่เป็นผืนจริงๆนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เจอนะจะเป็นเจนจากภาพเก่าเขาก็เอาตัวนี้มาแกะในตารางกราฟเสร็จแล้วเขาก็เอามาใส่ในโปรแกรมในการที่จะ ทำลายมันจะมีลายประกอบแล้วก็ลายลักษณ์ตอนแกะลายเขาจะปวดหัวหน่อยว่าเขาจะเอาช่วงไหนที่จะมาแกะลายเขาจะแกะให้มันเหมือนเป๊ะ 100% ก็บ่ได้เพราะว่า ตั้งกลางตั้งหัวตั้งใต้เหมือนกันเลยนะครับครับ
ผืนข้างล่างนี่เป็นผ้าทอที่ขึ้นมาใหม่เจ้า อันนี้จะเลียนแบบนะเจ้าเนาะจะเลียนแบบผ้าเก่าผ้าเก่าเนี่ยเป็นต้นแบบแล้วก็มาแกะลายใส่อันผืนใหม่แล้วก็ทอขึ้นมาใหม่นะเจ้าเนาะ
ผ้าผืนใหม่นี่เราได้รับแรงบันดาลใจจากผ้าผืนเก่าเนาะคือเราแกะลายจากผืนเก่าที่แบบลายอาจจะบ่ลงตัวเนาะอาจจะมีผิดเยอะหรือว่า บ่สมบูรณ์เท่าใดเนาะแล้วก็ทีนี้เราก็เปลี่ยนแกะลายให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นแล้วก็ แกะลงกาบเพื่อให้ดูชัดขึ้นแล้วก็เวลาคนจะไปทอต่อก็ทอได้ง่ายเนาะก็จะยังคงสองลายเหมือนเดิมก็คือมีลายเกล็ดงูเหลือมก่อนแล้วก็ เป็นลายโคมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
ก็ต้องบอกก่อนว่าวัฒนธรรมเหล่านี้นะคะเป็นวัฒนธรรมที่เคลื่อนย้าย จากการที่เราทำงานกับกรมหม่อนไหมเนี่ยเราก็สามารถที่จะลงลึกสัมภาษณ์ได้จริงนะคะว่าความเป็นไปเป็นมาของช่างทอผ้าท่านนี้เนี่ยเขามีการเติบโตได้อย่างไรเขาได้รับความรู้ทักษะเนี่ยมาจากไหนและในปัจจุบันเนี่ยเขายังคงใช้งานหรือว่าใช้ทักษะเหล่านี้อย่างไรอันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่ดีในอนาคตค่ะที่ช่างทอผ้าใหม่ๆเนี่ยจะได้เรียนรู้จากการทำงานวิจัยของเรากับกรมหม่อนไหมในครั้งนี้ค่ะ
ฐานข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับการรวบรวมลายผ้านะคะสำนักอนุรักษ์เนี่ยได้ดำเนินการถอดลายผ้ามา ประมาณสัก 4-5 ปีแล้วค่ะ ซึ่งผ้าลายแรกๆเนี่ยก็จะทำตอนภาคเหนือตอนล่างนะคะมีผ้าจกแม่แจ่มนะคะ จกเมืองรองนะคะมาถึงปีนี้ก็มาทำผ้าจกลำปางนะคะซึ่งก็ มองว่าเป็นภูมิปัญญาที่เป็นอัตลักษณ์พื้นถิ่นของในเขตภาคเหนือนะคะค่ะทุกวันนี้ก็จะมีลวดลายผ้าที่เป็นลวดลายที่เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมอะค่ะประมาณ100ภูมิปัญญาแล้วค่ะ
ฐานข้อมูลลายผ้าดั้งเดิมเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยมันเป็นภูมิปัญญาของเราเนาะมันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ถ้าวันนี้เราไม่เริ่มต้นเก็บมันหรือถอดลายผ้ามันหรือว่าผลิตใหม่เนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าในอดีตเนี่ยทักษะของเราแต่เดิมเนี่ยมีอะไรบ้างกระบวนการทำงานของมือ skill มือ skill สมองเนี่ยมันเป็นยังไงเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเก็บข้อมูลแล้วแล้วเราเก็บขึ้นเป็นฐานเนี่ยมันเหมือนเป็นซอส ที่ในอนาคตเด็กยุคใหม่ก็สามารถที่จะกลับมามองกลับมาเรียนรู้ได้มันก็จะทำให้เรารู้ความเป็นไปมาของวัฒนธรรมของลำปางเนื่องจากว่าหลายยุคหลายสมัยลำปางเนี่ยเขาวัฒนธรรมเขาเคลื่อนย้ายเนาะตั้งแต่การที่รถไฟเนี่ยมาถึงลำปางก่อนเป็นหัวเมืองที่มีการค้าขายเป็นหัวเมืองที่มีผู้คนอพยพย้ายถิ่นฐานมาหลายๆที่มาเลยทำให้งานในครั้งนี้ในการถอดลวดลายอัตลักษณ์ผ้าจกของลำปางเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการที่ตามหารากฐานเพื่อที่จะทำให้การทอผ้าในอนาคตเนี่ยของเราเนี่ยมีทักษะที่ครอบคลุมหลายๆภูมิปัญญาหลายๆชุมชนหลายๆเผ่าพันธุ์นะคะ
การอนุรักษ์สำหรับอาจารย์จริงๆก็คือเป็นการศึกษารากเหง้าในอดีตของเราท้ายที่สุดการศึกษารากเหง้าตัวตนของเราเองนำมาทำใหม่ด้วยกระบวนการดั้งเดิมให้กระบวนการดั้งเดิมสมบูรณ์ที่สุดแต่ให้เกิดสิ่งใหม่ในปัจจุบันแล้วสามารถต่อยอดออกไปได้ถ้าการอนุรักษ์สามารถสร้าง inspiration หรือแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ หรือคนในรุ่นปัจจุบันเห็นความงามหรือความสำคัญของในอดีต
เห็นคุณค่าของงานเดิม
อันเนี้ยคือการอนุรักษ์แล้วไม่จำเป็นจะต้องบอกว่า ในอดีตดียังไง แต่คนปัจจุบันจะต้องเห็นว่าทำกระบวนการจากอดีตแล้วได้สิ่งใหม่มาเนี่ยมันมีมูลค่า แล้วเขาประทับใจอ่ะ อันนี้คือการอนุรักษ์
ตอนนี้คือกระแสของซิ่นตี่จกโบราณก็กลับมาแล้วเนาะก็เลยฝากว่าแบบลองทอลายโบราณดูเนาะเพราะว่า อ๋อซิ่นตี่จกมันบ่ใช่แค่เป็นแค่ผ้าบ่ได้เนาะมันก็บอกเล่าถึงแบบ อ๋อชาติพันธุ์ของเราเนาะแล้วก็แบบว่าการ เกิดขึ้นของเมืองแล้วก็การล่มสลายของเมืองที่บรรพบุรุษเราจากมาเนาะ
ถ้าเรามองว่ามันเป็นอัตลักษณ์แล้วมันเป็นตัวตนของคนไทยนะคะก็ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยภาพลักษณ์ออกมาก็จะเห็นนะคะว่าเรายัง มีส่วนในการสืบสานรักษาแล้วก็ต่อยอดภูมิปัญญาไหมไทยนะคะให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยร่วมกันค่ะ